หรือแค่คบไว้ไปวันวัน อยากให้เธอลองมองหน้ากัน บอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง Ooh, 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 yeah. แต่หลายครั้งที่เกิดคำถาม ว่าตอนนี้ฉันเป็นสุขจริงหรือเปล่า เมื่อคนมีถามเรื่องราวระหว่างเรา ได้แต่ตอบไปว่าดี แต่ลึกๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ภาพที่เห็นดูผูกพัน ที่คนนอกมองกันว่าดี ชื่นชมกันอย่างนี้ แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถาม เธอมองฉันมันตัวจริงที่หาเหมือนได้ หรือคบฉันนี้ความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเหงา ไว้เพื่อให้โทรหา เมื่อไม่มีอะไรให้ทำ เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันๆอยากให้เธอลองมองหน้ากัน บอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง บ่อยครั้งนะฉันก็ยังเหงา แต่ให้เรานั้นยังจับมือเหมือนเก่า ยิ่งนานยิ่งเหมือนคุยกันไม่ได้ยาว เธอก็เบื่อที่จะฟัง แต่ลึกๆมันก็ไม่น้อยใจ และฉันนั้นไม่เข้าใจ กับคำว่ารักที่กัน รักนั้นคืออะไร เหตุใจแบบนี้ใจยังอ้างว้าง มองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันวันอยากให้เธอลองมองหน้ากัน บอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารัก ไว้ยังไง